Toyota Camry ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุด ได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง พร้อมการออกแบบใหม่ทั้งหมด ที่ทำให้รถซีดานขนาดกลางคันนี้ก้าวล้ำไปอีกระดับโตโยต้าได้ผสมผสาน DNA อันเป็นเอกลักษณ์ของ Camry เข้ากับดีไซน์อันโฉบเฉี่ยวความสะดวกสบายระดับพรีเมียมและขุมพลังไฮบริดที่มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ตั้งแต่แรกเห็น Camry ใหม่สะดุดตา ด้วยเส้นสายตัวถังที่โฉบเฉี่ยวสไตล์คล้ายรถคูเปไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบ และกระจังหน้าทรงสปอร์ตที่เพิ่มความดุดันให้กับรูปลักษณ์ โดยรวมเส้นสายรอบคันดูเฉียบคมมากขึ้น ช่วงล่างกว้างขึ้นและรายละเอียดทางอากาศพลศาสตร์ได้รับการปรับแต่งเพื่อให้ทั้งสวยงามและมีประสิทธิภาพ เมื่อเข้าไปใกล้คุณจะสังเกตเห็นรายละเอียดที่ทันสมัยมากมาย เช่นล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วกระจังหน้าแบบใหม่ และการตกแต่งด้วยโครเมียมและสีดำเงาที่ดูหรูหรา โตโยต้ามีให้เลือกหลายรุ่นย่อย ตั้งแต่ LE และ XLE ที่เน้นความหรูไปจนถึง SE และ XC ที่เน้นความสปอร์ตทุกแบบถูกออกแบบมาให้ตรงกับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคนได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหรา และเทคโนโลยีล้ำสมัย ตั้งแต่แรกก้าวเข้ามาวัสดุที่ใช้เป็นแบบนุ่มพิเศษ เบาะหนังระดับพรีเมียมไฟ ambient รอบห้องโดยสารและเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เพื่อความสบายในทุกการเดินทางพื้นที่คนขับได้รับการออกแบบให้ทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยหน้าจอดิจิทัล เต็มรูปแบบหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมแท่นชาร์จ โทรศัพท์ไร้สายระบบเสียงพรีเมียม JBL และคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ ที่ใช้งานสะดวกขึ้น ผู้โดยสารตอนหลังก็จะได้รับความสบายไม่แพ้กันด้วยพื้นที่วางขาที่กว้างขวางระบบกันเสียงรบกวนที่ดีขึ้น และช่องแอร์ด้านหลังให้ความเย็นทั่วถึงพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างเพียงพอสำหรับการเดินทางทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นทริปพักผ่อน หรือใช้ในชีวิตประจำวันโตโยต้าออกแบบภายในให้เป็นสถานที่ที่คุณอยากอยู่ในทุกการเดินทาง ใต้ฝากระโปรง Camry ปี 2026 มาพร้อมระบบไฮบริดใหม่ เต็มรูปแบบทุกรุ่นมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังสูงสุดถึง 232 แรงม้า ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อสมรรถนะดีขึ้นในขณะที่ประหยัดน้ำมันได้มากกว่าเดิม ด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 21 กิโลเมตรต่อลิตร หรือมากกว่า 50 ไมล์ต่อแกลลอน การขับขี่ให้ความรู้สึกนุ่มนวลและมั่นใจระบบกันสะเทือนปรับจูนใหม่ ให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและการควบคุมพวงมาลัย ที่แม่นยำไม่ว่าจะขับในเมือง หรือบนถนนทางโค้ง Camry ให้ความมั่นคง และความหรูหราในทุกจังหวะการขับขี่ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense 3.0 เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางระบบเบรกอัตโนมัติ และระบบเตือนจุดอับสายตานอกจากนี้ยังมีระบบช่วยขับในสภาพการจราจรติดขัด และกล้องรอบคัน เพื่อช่วยในการจอดรถ ในด้านราคา Toyota Camry 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 28,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 1 ล้านบาท และรุ่นท็อปอย่าง XSE หรือ XLE Hybrid จะอยู่ที่ราว 38,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 1.4 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับดีไซน์ เทคโนโลยี และความประหยัดที่ได้ โดยรวมแล้ว Toyota Camry 2026 ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่เป็นการปฏิวัติรถซีดานขนาดกลางอย่างแท้จริง ทั้งฉลาดสปอร์ตและรักโลกมากขึ้น โตโยต้าพิสูจน์อีกครั้งว่าซีดานยังคงมีเสน่ห์เหนือกาลเวลาหากคุณกำลังมองหารถที่ทั้งสวยประหยัดและเชื่อถือได้ Camry ใหม่ คือคำตอบที่ใช่ที่สุด และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto View Thailand เพื่ออัปเดตรถรุ่นใหม่ และรีวิวล่าสุดก่อนใคร